ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ทีมนักกีฬาทั้งสองทีมจากโรงเรียนบ้านอีเม้งและทีม ธูปหอมยวลจันทร์ FC จากโรงเรียน ธรรมจารีนิวาสนะคะ ตำบลแคนใหญ่นะคะ ท่านผู้ตัดสินนะคะทั้งสองท่านนะคะ คือคุณปิยวัฒน์ทองพูนค่ะ และคุณชัยมงคลศรีหามาศเสียงปรบมือให้ผู้ตัดสินด้วยค่ะ ผู้ตัดสินจาก อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะคะ สำหรับผู้เล่นนะคะทางฝั่งของ
พาน้องกินน้ำ นิดหน่อย
ทีมบ้านอีเม้งนะคะ
มาล้างหน้า มาล้างหน้า
หมายเลข
ไปกินน้ำลูกไปกินน้ำมาล้างหน้าลูกไป
99 นะคะเด็กชายกฤษณัยสิงหาร ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะลูกนะ เด็กชายอภิชาติพงไพสงฆ์นะคะหมายเลข4นะคะอภัยด้วยนะคะหมายเลข7ค่ะ
กินน้ำล้างหน้า มาลูกมาเร็ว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  คนมาเร็ว
เอาบักป้ากูสินั่ง
ก้มลงก้มลงก้มลงห่างกัน เล่นให้สนุกนะลูกนะระมัดระวังตัวเองด้วย50-50รักษาสุขภาพด้วยแต่ว่าเล่นให้เต็มที่โชว์ความสามารถออกมาให้เต็มที่นะไม่ด่าไม่ว่ากันเอาภูผา1 2 3
1 2 3
ภูผา
เดี๋ยวก็เห็น
แต่มันไกลกับสู้เลย
ค่ะไม่ทราบว่าทีมธูปหอมส่งรายชื่อหรือยังนะคะเพราะว่าทางพิธีกรหารายชื่อไม่เจอนะคะ ตอนนี้สัญญาณนกหวีดเริ่มขึ้นนะคะนี่โชค ลูกแรกก็น่าเสียวไส้แล้วนะคะ ทางธูปหอมวันนี้นะคะอยู่ใน ชุด ตอนนี้นะคะมีความ สีแทรกก็คือดำขาวกับดำส้มนะคะวันนี้รักใครชอบใครนะคะสำหรับธูปหอมยวนจันทร์ FC นะคะอยู่ในชุด สีขาวดำนะคะส่วนทีมอีเม้งอยู่ส้มดำนะคะใครชอบส้มขาวหรือส้มดำ ส้มขาวกับส้มดำนะวันนี้นะคะ ก็ สำหรับนักกีฬาในทีมธูปหอมยวนใจ FC นะคะก็ประกอบด้วยนะคะเด็กชายเอกพลภูหลักด่านนะคะหมายเลข27นะคะเด็กชายยงยุทธโทนหงสาหมายเลข20นะคะเด็กชายพัชพลพดุงเวียงหมายเลข22นะคะเด็กชายธนกฤษชัยยีรบหมายเลข5เด็กชายวิทยาศิริเวชหมายเลข8เด็กชายวีชาพิพัฒน์ศรีลาเลขหมายเลข10นะคะผู้รักษาประตูนะคะเด็กชายรัชชานนท์พดุงเวียงนะคะเด็กชายณัฐวุฒิบุญเกิดหมายเลข11นะคะเด็กชายวีรพัฒน์สารจันทร์ประตูนะคะเด็กชายสราวุธเพชรแสนหมายเลข2และเด็กชายชลธีผาวิรัตหมายเลข6ค่ะตอนนี้นะคะก็ ทางฝ่ายของ ธูปหอมของเรานะคะก็ จะได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขึ้นไปทางหน้า ไปขึ้นหน้าได้ไหม
ตั้งแต่นาทีแรกก็น่าสนใจนะคะมีการ ทำลูกนะคะ หน้าหวาดเสียวอยู่ตั้งแต่ลูกแรกเลยนะคะตั้งแต่นาทีแรก ค่ะตอนนี้ ประกาศหาผู้ใดสิภาคกันมาภาคเด้อเมื่อนี้ผู้ต้นกับอยู่เด้อเมื่อนี้ <laughs> ค่ะตอนนี้นะคะทางฝั่งของ ทั้งธูปหอมนะคะแล้วก็ทางยีเม้งนะคะก็โอ้โห เป็นยังไง โอ้ยธูปหอมเกือบไปโอ้ยังติดของทางอีเม้งอีเม้งได้ลูกธูปหอมไป โอ้โห น่าจะนาทีที่2นะคะ ถ้า ค่ะตอนนี้นะคะทาง ธูปหอมนะคะก็นำไปแล้ว1-0นะคะตอนนี้ยังมีโอกาสทั้งสองทีมนะคะ ตอนนี้อีเม้งนะคะหมายเลข99น้องภูผาเตะไปนะคะ ให้หมายเลข คุณครูจำไม่ได้นะคะ <laughs> ด้านหลังนะคะ
มันกับเบลเกาหลีมาหนังที่หรอ
ทุ่มมาทางภูผาภูผาได้ลูกภูผาหมายเลข99นะคะ บอกชื่อเล่นมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ก็ติดนะคะโอ้ คู่นี้สูสีดูดีกันนะคะ ทีมหนึ่งนะคะก็มาจากบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ
เดี๋ยวพี่ฝันลงไปโชว์เอง
อำเภอเมืองของเราตำบล ค่ะ จากตำบลแคนใหญ่นะคะพบกับทาง จตุข้ามฟากมาเลยนะคะ ตอนนี้ทั้งสองทีมนะคะ อ้าวบ้านอีเม้งอยู่เกษตรวิสัยใช่ไหมคะโอ้ ค่ะตอนนี้นะคะก็ จะได้ลูกที่สองหรือเปล่าผู้รักษาประตูยังไม่ถึงนะคะลูกออกข้างไปนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ตัดสินนะคะสองท่านนะคะจากเมืองร้อยเอ็ดนะคะคุณปิยวัฒน์ ทองพูนแล้วก็ผู้ตัดสินชัยมงคลศรีหามาศนะคะวันนี้นะคะ มาร่วมตัดสินนะคะ กีฬา
ขวาล่างเลย
ในช่วงนี้ก็
บ้านทรงครับ
ขวาขวา
ขอต้อนรับท่าน ผู้ปกครองที่เดินทางมาจากบ้านหนองผำนะคะ FC โรงเรียนบ้านสงเองนะคะ
เราเล่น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 ดูมือกรรมการเราเล่น
นำทีมโดยคุณแม่ตุ๊กตานะคุณแม่ตะวันนะคะแล้วก็คุณแม่นุชนะคะที่ร่วมเดินทางมาร่วมบริจาคเพื่อเป็นกำลังศรัทธานะคะให้กับเด็กๆนักเรียนของพวกเรานะคะซึ่งวันนี้เงินที่เราได้รับบริจาคเราจะนำมาไว้สำหรับปรับปรุงซ่อมแซมรถตู้นะคะที่ทางชุมชนบ้านสงนะคะได้บริจาคมามีบางส่วนที่เราจะต้องดูแลเพิ่มเติมเพื่อความปลอดภัย
หาทุ่มหาทุ่มเต้ไปเต้ลูก เต้หาผาเล่นเลยผาเล่นเลย เต้เลยเต้เลยเต้เลย
อุ้ย คุณครูเก๋คะว่ายังไงคะ
โอ้ตอนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นคู่ที่สูสีนะคะ สำหรับทางอีเม้งนะคะแล้วก็ทางธูปหอมนะคะตอนนี้ก็ นำกันไปแค่หนึ่งลูกนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสทั้งสองทีมนะคะก็ยังถือว่าสูสีกันอยู่นะคะ
เต้เต้ออกข้างเต้
ทางอีเม้งพลิกกลับมานะคะส่งต่อนะคะไม่พ้นจากทางธูปหอมนะคะ ธูปหอมหมายเลข22นะคะได้ลูกมาเลียเส้นมานะคะออกไปนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ใหญ่หลายๆฝ่ายนะคะที่มาช่วยนะคะ อ้าวตอนนี้นะคะผู้รักษาประตูไม่มีปัญหานะคะ ผู้รักษาประตูโยนยาวมานะคะ ธูปหอมมายังได้ลูกหมายเลข8ค่ะส่งให้หมายเลข10เป็นยังไงลูกนี้งับไป 3-0ค่ะโดยหมายเลข10นะคะหมายเลข10เด็กชายวีชาพิพัฒน์ศรีลาเลขนะคะ ผู้ ธูปหอมนำไปแล้ว2-0
ธูปหอมนำไปแล้วนะคะธูปหอมมาจากไหนบ้านแคนใหญ่เนี่ยของพวกเรานี่เองนะคะท่านเป็นบ้านที่ทำธูปขายโดยเฉพาะเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ภูผาโยนไปกลางโดนทาง ธูปหอมส่งไปยังติดทางอีเม้งนะอีเม้งส่งคืนให้เพื่อน หมายเลข10ได้ลูกนะคะ ตอนนี้ยื้อแย่งกันอยู่นะคะโอ้โหด้วยความคล่องแคล่วว่องไวหมายเลข10เป็นยังไง อ้าวไม่พ้นผู้รักษาประตูนะคะ ไปแล้วหมายเลข8หมายเลข99นะคะรู้จักแต่ภูผาอย่างเดียวนะคะตอนนี้
อันนี้ก็ถือว่า
หมายเลข10ได้ลูกอีกแล้วจะทำอีกได้ไหม ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า
เล่นไปเล่นไป
ลูกนี้ ผู้ตัดสินว่ายังไงให้เล่นต่อไปนะคะหมายเลข99อ้าวลูกยังติดหมายเลข22อยู่นะคะ นะคะตอนนี้นะคะ ทางธูปหอมนะคะนำไป2-0นะแต่ก็ยังถือว่าบุกอยู่นะคะเป็นยังไงเนาะหมายเลข10ของเราไหวไหมนะคะผู้ที่ทำประตูลูกล่าสุดนะคะให้กับทางทีม ธูปหอมยวนจันทร์ FC นะคะ ก็ ตอนนี้นะคะฝ่ายทาง หมายเลข ตอนนี้นะคะอ้าวเกี่ยวได้นะคะอ้าวมีโอกาสนะคะมีโอกาสหมายเลข99ของเราภูผาส่งไปให้เพื่อนไปไหน โอ้เข้าซองพอดีนะคะเอากลับคืนมาให้กับเพื่อนนะคะหมายเลข10ตามทันไหม ไม่ทันนะคะ
ค่ะก็ท่านผู้ปกครองที่เดินทางมาถึงนะคะร่วมให้กำลังแรงใจที่ตรงประลัมพิธีได้เลยนะคะก็ในตอนนี้เราก็ยังรอรับสายทานน้ำใจจากผู้ปกครองอยู่ค่ะ
ค่ะ
รับไปรับไปจูเตอร์รับไปเร็ว
ตอนนี้เข้าสู่สนามนะคะความคล่องแคล่วว่องไวนะคะแต่ละทีมนะคะก็ถือว่า ฝึกซ้อมมาดีมากนะคะ
คนกินแล้วออกนอกนาเขาเป็นตัวเลย
ตอนนี้นะคะผู้ตัดสินเป่าบอกว่า รองเท้าผู้รักษาประตูนะคะ มีปัญหานิดหน่อยนะคะเนื่องจากไม่อยากอยู่กับเท้านะคะรองเท้า ลอยไปเล่นอยู่นิดนึงนะคะ
เขาจากนาที11หรอ
ค่ะสำหรับผู้รักษาประตู
การทำไมไม่อยู่เวลาไว้ บอกพี่จ้า ลูกน้องพี่เต๋มา ใส่พี่ กำลังจะปิด
ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ ธูปหอมทุ่มมาชิ่งมาหน้าประตูนะคะ
โอ้เล่นแดนมึง
แต่ยังไม่พ้นนะคะโดนทางอีเม้งสกัดออกไปนะคะ
ผมเล่นซ้าย ผมเล่นหลังซ้าย
ธูปหอมทุ่มมาโดนทางฝั่ง
บอลมาให้ผมเอง
อีเม้งได้ลูกนะบอลลงมานะคะไปเรียบข้างไปนะคะเจอหมายเลข6สกัดไว้อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่นะคะ อ้าวตอนนี้นะคะยังอยู่ที่กลางสนามหมายเลข99นะคะกรรมการเป่าก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะก็ขอให้
ถ้ามันไกลก็ซูมเอาได้ลูกเด้อ
ทุกท่านนะคะที่มาร่วมกันวันนี้นะคะ
พอผมเห็นฟ้าเขาไหมครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะความเจริญสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุก
เออ กรรมการว่าเป่านกหวีดแล้วเพิ่งเล่นก่อนเดี๋ยวรู้เลยจะมาขอโทษ
ผมเรียนไปแล้ว
ท่านค่ะตอนนี้นะคะใน
ขี่ฟ้าเรียนนะครับแต่ผมเหยียบสตาร์ทรถ
ครึ่งหลังนะคะช่วงเวลาที่2นะคะก็ อาจจะเปลี่ยนฝั่งกันนะคะ ตอนนี้ทางฝั่งของ ธูปหอมนะคะจะเป็นฝ่าย เปิดก่อนนะคะ ไปติดกำแพงนะคะตอนนี้หมายเลข22ทางธูปหอมได้มายังเพื่อนค่ะตอนนี้ นะคะ หมายเลข7สกัดได้อยู่20ไปเป็นยังไงครับผ่านไหมผ่านไหม นี่ ติดทางธูปหอมค่ะธูปหอมโดน อีเม้งสกัดไว้ธูปหอมสกัดไป2ทางนะคะหมายเลข10ได้ลูกแล้วส่งชิงไปให้22เป็นยังไงคะ ลูกออกข้างประตูไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นนัดกระชับมิตรนะคะแล้วก็ทางโรงเรียนบ้านสงของเราก็ถือว่าเรา ในปีนี้นะคะเรายังไม่ได้จัดกีฬา ในเรื่องของบ้านทรงคัพในช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยวรอความพร้อมนะคะเราจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ ในช่วงปีใหม่นะคะบอกไว้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เราก็จะ ถือว่า ทำการแข่งขันนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างให้ลูกๆนะคะของเรานะคะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็ยัง เป็นการจัดบอลเพื่อการกุศลนะคะสมทบที่จะสร้างนะคะสนามของเราให้ได้มาตรฐานยิ่งขึ้นนะคะ น่าจะเป็นในช่วงของปีใหม่นะคะในช่วงของเดือนธันวานะคะไม่เกินนี้นะคะก็จะมีการจัดการแข่งขันในชุดใหญ่เลยค่ะก็ขอเรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะคะ ตอนนี้นะคะ ทั้งสองทีมยัง ผัดกันลุกผัดกันรับนะคะทั้งสองทีมนะคะ
อาจจะมาจอยมั้ย
ตอนนี้ทางฝั่งธูปหอมจะเป็นฝ่ายทุ่มนะคะทุ่มมาหมายเลข10จับบอลลงมานะคะมาหมายเลข20บ้า นะคะเกือบนะคะแต่ก็มีโอกาสที่จะได้ยิงนะคะ ก็ถือว่ามี การซักซ้อมนะคะการ เตรียมการเป็นอย่างดีนะคะสำหรับทั้งสองทีมค่ะ หมายเลข1ค่ะโยนยาวไปนะคะติดกลับคืนมาเตะสวนกลับคืนนะคะ มาบริจาคครูเก๋เอาเข้ากระเป๋าเด้อพุ่นเด้อค่ะบริจาคทางครูเอกนะคะสำหรับ พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะถ้ามองมานะคะว่าคุณครูบ้านสงใส่เสื้อนะคะแล้วก็ลูกๆนักกีฬาใส่เสื้ออะไรวันนี้เป็นทีมนะคะเสื้อตัวนี้นะคะที่คุณครูใส่อยู่นะคะก็เป็นเสื้อที่เรา ให้ ทำมาเพื่อที่จะสมทบทุนนะคะในการสร้างสนามนะคะตัวละไม่แพงนะคะถ้าท่านใดอยากจะสนับสนุนนะคะทางโรงเรียนนะคะเสื้อตัวนี้นะคะเป็นเสื้อการกุศลนะคะเพียงตัวละ250 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้ทำบุญและได้เสื้อไปด้วยเสื้อสวยๆที่ครูใส่อยู่นะคะถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะคะที่คุณครูได้ตอนนี้นะคะ250ได้เสื้อสวยๆและยังได้ทำบุญอีกนะคะถ้าท่านใดสนใจเชิญเลยนะคะเรามีให้สั่งจองนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะที่ทางเพจโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมนะคะสั่งทาง Messenger ทาง Facebook ของโรงเรียนได้เลยหรือไม่ก็มาติดต่อที่โรงเรียนนะคะถ้าท่านใดอยากได้เสื้อเพื่อการกุศลนะคะใส่ทั้งสวย รวย แล้วก็ยังได้บุญได้กุศลอีกนะคะตัวละ250 บาทเท่านั้นเองนะคะถ้าท่านผู้ปกครองท่านใดสนใจนะคะเสื้อตัวละ250 บาทใส่มาในงานนะคะใส่มาวัน ในช่วงของปีใหม่นี้นะคะเราก็จะมีการจัดงานใหญ่นะคะอยากจะให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะใส่เสื้อบ้านซ้งมาด้วยกันได้บุญได้กุศลนะคะแถมยังได้ใส่เสื้อสวยๆอีกนะคะ ทราบว่าคุณครูเล็กนะคะนี่เสื้อเป็นทีมของ ค่ะสำหรับเสื้อเป็นเสื้อที่มาตรฐานนะคะเพราะว่าเราสั่งตัดจาก PB Thailand นะคะเป็นอ๋อ มีบุญนะคะแต่มีกรรมมาบังนิดนิดหนึ่งนะคะ ก็ลุ้นอยู่นะคะ ค่ะเกือบไปแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะเกือบที่จะทำไข่แตกไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่นะคะทีม
บีบเลยบีบเลย
บ้านอีเม้งนะคะ ตอนนี้ทางหมายเลข8ของทางฝั่งทูบหอมนะคะ โยนยาวมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
เวลาจะหมดแล้วรีบหน่อย
ก็จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเสื้อนะคะที่ทางโรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมได้ ทำขึ้นมานะคะเสื้อตัวนี้นะคะถือว่าเป็นเสื้อการกุศลนะคะ มีสกินชื่อด้านหลังนะคะแล้วก็มีเบอร์ให้กับท่านด้วยนะคะอยากได้เบอร์อะไรอย่างครูเก๋อยากได้เบอร์99นะคะก็สั่งได้เลยแล้วก็ สกรีนชื่อได้เลยนะคะตัวนี้เพียงตัวละ250 บาทแต่มั่นใจในเนื้อผ้านะคะเพราะว่าสั่งตัดจาก PB Thailand นะคะ
ขาไม่ต้อง
เราไม่ได้ไป สั่งที่อื่นนะคะสั่งจาก PB Thailand นะคะเพราะว่า ตอนนี้นะคะ เกือบไปเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ทำเอาเสียวทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่สนามนะคะเจ้าตัวเล็กเบอร์22เจอ23เบอร์7เป็นยังไงคะ
บอสเต้เต้เต้
เบอร์7ของทางอีเม้งนะคะ ได้ลูกมานะคะผ่านไหมผ่านไหม อ้าวเจอกับทางทูบหอมทูบหอมสวนกลับคืนมา มองดูเพื่อน เล่นเองหรือจะให้เพื่อนนะคะไม่เป็นไรติดหมายเลข1 27มา โอกาสยิงนะคะเมื่อกี้ นะคะหมายเลข21นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นลูกเตะจากหน้าประตูโดย หมายเลข7นะคะผู้รักษาประตูนะคะ ธนพัฒน์นะคะ
ผู้รักษาประตู มึงจากไหนผู้รักษาประตู
ตอนนี้ทูบหอมยังได้ลูกอยู่นะคะส่งชิ่งมา27อ้าว ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สวนไปสวนมาหน้าประตูและเป็นประตูที่3ให้กับทางทูบหอมยวนจันทร์ FC นำไป3-0ค่ะ
เอ้ยบ่เขาไหนไง
ตอนนี้นะคะหมายเลข7นะคะ
ขอ ตีไข่สักหนึ่งลูกก็พอ
ไปยาวไปนะคะ
เอากูลืมโอ้โห ไข่มือสีแดงครับผมขอโทษนะครับผมลืมไปครับมัน
ลูกเตะจากหน้าประตูนะคะของทางฝั่ง
ผมลืมไปครับ <laughs> ค่อยลืมหมุนไปเมื่อกี้
ทูบหอมนะคะทูบหอมส่งมาให้หมายเลข9หมายเลข9ชิงมา ติดหมายเลข73นะคะ73ยังได้อยู่นะคะ ตัดคืนมานะคะ หมายเลข23หมายเลข7เอามาส่งไปถึงทางทูบหอมค่ะทูบหอมหมายเลข10นะคะด้วยความคล่องตัว
เอามากเดียว
ผ่านไหมลูกนี้โอ้โห นะคะ เกือบซะแล้วเชียวนะคะ
อีกจังไม่กันทีนี้หรอก
ทุ่ม ไปนะคะ
หมดเวลา
ภูผาเป็นยังไงภูผา
อีกว่าง ไอ้น็อตอีกสี่บ้อง40วิ
ค่ะตอนนี้เม้งทุ่มทุ่มทุ่มนะคะทุ่ม
ทุ่มทุ่มทุ่ม
มาหมายเลข7หมายเลข7มาปิ้วเลยนะคะตัวเล็กตัวใหญ่ วันนี้ฟีฟ่าโยนมานะคะ ตอนนี้หมายเลข7มองแล้วเงื้อมยิงไปโอ้โห ต้องชื่นชมผู้รักษาประตูตัวจิ๋วของเรานะคะ
Corner corner ซ้าย corner ซ้าย บอล corner ซ้าย
ขอจากลูกก่อนหมดเวลาเนี่ย
ค่ะถ้าจบแมตช์นี้แล้วนะคะ ก็ขอให้โรงเรียนบ้านซ้งวิทยาคมกับโรงเรียนบ้านหัวนนตาลเตรียมตัวที่จะลงสนามได้เลยนะคะ
หนึ่ง สอง หายิง โอ้โห
เอาอีกเอาอีกพนัน ใครว่ามันเป็นดวงดินี่เนาะ ตอนนี้นะคะหมายเลข 10นะคะของทางทูบหอมยังได้ลูกอยู่นะคะ3-1
เอาลืมหมุนโอ้ยกูขาแต่มันกับเปลี่ยน
3-1หมายเลข20ออกบ้าง
ปิด ปีอ๋อ
ค่ะ เป็นการทุ่มของทางฝั่งอีเม้งหมายเลข7สกัดออกนะคะ
นี่เลยครับคนเตะครับ
สำหรับฟุตบอลวันนี้เราจัดเพื่อเป็นนัดกระชับมิตรนะคะ
กูลืมหมุนหลายรอบว่ะ
ไม่ใช่การแข่งขันที่ ชิงรางวัลอะไรกันนะคะ ชิงถ้วยจากทางเรียนบ้านทรงวิทยาคมค่ะ
มีแค่สวยว่ามีเงิน
ค่ะตอนนี้นะคะ ก็ทางอีเม้งนะคะยังไม่หยุดที่จะ
ทั้ง
ทำประตูนะคะก็ถือว่า มีความเป็นสปิริตของนักกีฬานะคะ เราต้องสู้นะคะ
ไปว่าปู เอาแล้วนะคะ
<laughs> Go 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 นะคะตีไข่แตกจนได้เนี่ยค่ะความพยายามนะคะไม่เคยทรยศใครจริงๆนะคะ
มือขวามันเลยมาหน้าที่หนึ่ง
ก็ตอนนี้นะคะ
มันเลยมาหน้าที่หนึ่ง
ไม่เป็นไรเราถ่ายก่อน
ก็ตีตื้นขึ้นมาเป็น
1-3นะคะตอนนี้ แหมได้ประตูนี่ตอนเวลาที่ กระชั้นชิดนะคะใกล้จะ หมดเวลานะคะแต่ว่า
ลูกนี้เบอร์ 10ยอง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 ม
ทางของอีเม้งนะคะก็สู้เต็มที่นะไม่แน่อาจจะเตะ 2ประตูรวดไปเลยก็ได้นะคะ
กองร้อง แล้วเบอร์10 เข้ามาโอ้ไม่ผ่านโดนดักน้องปอ ปิดปิ้ง
สัญญาณนกหวีดหมดเวลา นะคะ
ขอเสียงตบมือให้กับน้องๆ
ผา
หยุดได้ปะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยค่ะ
ค่ะ